ที่สุดของอบวุ้นเส้น ชื่อเขามั่นใจมากเลยนะ นี่คือยอดอ่อนล้วนๆนะ ผมบอกให้นะ จานนี้นะ ขาย 300 ก็ไม่แพง อันนี้อร่อยสัตว์ กุ้งอบวุ้นเส้น แต่เป็นกุ้งลายเสือตัวเท่านี้นะคุณ ปูไข่3ตัวโล คุณว่าเท่าไหร่ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ววะ สวัสดีครับ COOKKIMAO ครับ วันนี้อยู่กันที่ศรีนครินทร์ตรงข้ามห้างพาราไดซ์ Porkitchen ที่สุดของอบวุ้นเส้น โอ้โห ชื่อเป็นไง ชื่อเขามั่นใจมากเลยนะ ไปเห็นคลิปพี่แดนนี่มา แล้วพี่แดนนี่โทรมาว่า เฮ้ยเป้ อบวุ้นเส้น อร่อยระดับต้นๆ ต้องลองมากิน เฮ้ย คุณเบอร์หวังวะ
ต้องขับมาไกลเลยอ่ะ
พูดไปเล่นนะ แล้วเขามีเจ้าดังอยู่เต็มเมืองนะ เข้าใจไหมว่าไอ้อบวุ้นเส้นเนี่ยคุณเคยได้ยินไหม
เออ
แถวอะไรไอคอนป่ะ
ใช่ใช่หลายสาขาอยู่
มาลองดูนะที่นี่เป็นไงนะ แต่ว่าร้านเขาก็คนเยอะว่ะ เป็นร้านเล็กๆนะแต่คนเยอะ แล้วผมแอบเห็นราคาเขานะ โคตรเป็นมิตรยุคนี้นะ กินซีฟู้ดไม่แพง มานี่เลย เอ้ยแต่ถ้าจะแพงไปร้านไหน
ใกล้ๆกัน
บางนาเลยไปนิดนึง <laughs> มาแล้วครับ เริ่มด้วย appetizer เบาๆนะ โอ้โห ร้านเขาก็ห้องแอร์นั่งสบาย ใช่ไหมเย็นๆ เฮียบอกว่าหอยแครงเฮียเนี่ย สะอาดสุดๆ ไม่มีกลิ่นสักตัว เป็นไง ปกติเราไปเจอหอยเป็นไง
ไม่รู้
เฮ้ย ก็บางตัวก็ลวกมากันแบบประมาณสักประมาณ 70% นะ เลือดไม่ได้เยอะ แต่หอยเริ่มตึงๆแล้ว คุณดูดิโคตรน่ากินเลยนะ แกะปื๊ด โอ้โห ดู ผมจับ
เยิ้ม
น้ำจิ้มนะ เมื่อกี้ชิมซีฟู้ดแล้ว ออกเปรี้ยวหวาน แต่ไม่หวานมาก เค็ม หวานปลายๆ แต่ที่สำคัญคือดูดิ ผักเขาสดมากเห็นปะ แสดงว่าไม่ได้ค้างคืน ยังไม่ผักยังไม่บวมเลยอะ ปั่นวันต่อวันอย่างนี้ ดู ไปไหม
มาเลย
กรอบมาก ไม่เหมือนที่เฮียบอกไม่มีกลิ่น เขาเรียกว่าหอยกรอบเด้งๆนะ เมื่อกี้แอบโทรหาพี่เกียร์บอกร้านพี่เกียร์ร้านนี้โอเคเปล่ารออาหารอยู่พี่เกียร์บอกว่าอร่อยมาก แต่ว่าที่พี่เกียร์พูดตัวเดียวก็คืออบวุ้นเส้นเดี๋ยวรอนะ แต่นี่เรานี่มาตัวนี้ก่อนทอดมันกุ้งเมื่อกี้เขาตีมาสดๆเลยอะ
ใช่
สีแบบว่า รู้เลยว่าน้ำมันใหม่นะ ถ้าไปร้านผมไม่ได้อย่างนี้นะ
สีแดงอ่ะ
<laughs> สีแดงเลยอะ
ประกายแทนอ่ะ
พูดเล่น ร้านผมไม่มีทอดมันกุ้งนะ อุ้ย สู้อ่ะดูดิ เห็นปะ
เด้งเด้ง
สู้อ่ะ ดูเนื้อ ขาวโพลนเลยนะเมื่อกี้ตากล้องเข้าไปดูข้างในเขาตีสดเป็นไง
ใช้มือสดตีเอง
เฮ้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าคนกินเป็นนะนี่บ๊วยเจียนี่ถ้าอย่างนี้เขาเรียกคนกรุงเทพกิน อย่างนี้ชลบุรีนะ ไอ้ชลบุรีแล้วผมไปตามหานะคือถ้าเกิดเป็นคนชลบุรีนะจะใช้อย่างนี้ไงไอ้ขาวๆอย่างนี้กินไม่ได้ผมไม่กิน
อืม
แล้วผมไปตามหาโคตรนานคือน้ำจิ้มเนี่ยเสน่ห์มันคืออย่างนี้มะนาวดองจะมีกลิ่นมะนาวดองเบาๆ โหถ้าเด็กๆมาแดกกันตายน้ำลายสอเลยอร่อยมาก ไม่แพ้ร้านติ่มซำดังๆอ่ะที่สำคัญน้ำจิ้มเขาอ่ะน้ำจิ้มแบบนี้หากินยากนะถ้าไม่ไปชลบุรีมันจะมีกลิ่นมะนาวดองเบาๆคุณลองมากินที่ร้านผมก็ใช้อย่างนี้ วันนั้นดูพี่เกียร์คุณดูกระเฉดเขาดิ นี่คือยอดอ่อนล้วนๆนะ ผมบอกให้นะจานนี้นะขาย300ก็ไม่แพงคุณเคยเห็นกระเฉดปะ
เออ
เวลาไปซื้อตลาดป้อมมันจะใหญ่ๆอย่างนี้
มันมีแข่งบ้างอะไรบ้างนะ
แล้วเวลาเขาเด็ดเนี่ยเขาเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆสีอ่อนๆ แล้วที่เหลือนะมากมายมหาศาลเขาทิ้งเลย คือผมเคยคำนวณต้นทุนอะ จานนึงต้นทุนมัน80แล้วจะมาขายเท่าไหร่อะถ้าเอาแต่เนื้อเลยนะเอาแต่แบบยอดอ่อนๆอะที่นี่ดูดิอ่อนทุกยอดการันตีแล้วเป็นไงกูเป็นเกากินยอดอ่อนเป็นไงเดินไม่ได้อีกแล้วพรุ่งนี้แต่ขอชิมน้ำหน่อย
เป็นไง
ไอ้เหี้ยแม่ง
ทำหน้างั้นถึงก็ต้องชิม
ชิมอีกทีนึง
เบิ้ลเลยอ่ะ
เอาเฉดอีกสองเลยครับ
อีกสองเลยเหรอ
คุณเล่นเอาอีกหนึ่งเอาอีกหนึ่งคุณรู้ป่ะสมบูรณ์โภชนาเลย สมบูรณ์โภชนา สมบูรณ์ผมว่าแบบอยู่ใน tier เลยอะ ไม่อยากไปว่าเขา แต่ว่ากลิ่นรสใช่เลยคุณเอาน้ำเอ้ยคุณลอง
อ่านั่นน่ะชิมเลย
เอาคุณกินคุณกิน
ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน
แต่น้ำนี่คือใช่เลยกลิ่นกระทะนี่คือถูกต้อง
โอ้โห
ถูกป่ะ
โอ้โหขึ้นเลยอ่ะวอล์กอ่ะ
แล้วผมไม่ได้กินโคตรนานอะหมายถึงว่าไม่ได้กินสมบูรณ์นาน
โคตรดี
อันนี้อร่อยสัตว์อันนี้อร่อยสัตว์
น้ำอย่างเงี้ยอร่อยมากอะไรกับอะไรก็ได้ผักบุ้งก็ได้
ผัดคะน้าผัดทุกอย่างแต่ว่ากลิ่นนี้นะไม่ธรรมดาบอกเลยตอนนี้ไม่ต้องรอถึงอบวุ้นเส้นแล้วนะคุณขับรถมากินกระเฉดพอละได้กินได้
ผ่านแล้ว
ชัวร์เฮ้ยโอ้โหหอยจ้อว่ะ
โอเคครับ
มาครับหอยจ้อนี่โอ้โหผมนะชีวิตนะ กินหอยจ้อมาแบบโคตรชอบแล้วผมมีเจ้าประจำผมด้วย อันนี้ใช่อีกว่าแต่ผมกินผมรู้เลยนะ ไม่ใช่แล้วเพราะเจ้าประจำผมจะไม่ใช่รสนี้
อันนี้เหมือนเขาทำเองว่ะ
ผมรู้เลยชลบุรี เชื่อป่ะ
หรอ
รู้ แต่อาจจะทำเอง นี่นะเป็นลูกเท่านี้กำลังดีนะ
อืม
ไม่แน่นเกินไปกินกำลังอร่อยปูเน้นๆ ชลบุรีเลย ยวบๆหน่อยกัดแล้วแตกกลิ่นพริกไทยแล้วก็มีแห้วนิดนึงแต่เฮียเรียกชลบุรีสายชลบุรีเขาเรียก
ชิมไปสี่เมนูเป็นไงบ้างผ่านหมดไหม
ผ่านหมดแต่ถ้าเกิดไฮไลท์นะอันนี้คือสิ่งที่ผมแบบกินปุ๊บรู้เลยว่า อร่อยไม่ต้องพูดอะไรเลยอร่อย
ไปเดี๋ยวไปเข้าไฮไลท์กันไหม
รอ พี่เกียร์บอกว่า มาถึงปุ๊บต้องกินเลยเอากลับบ้านไม่ได้ที่นี่เขาบอกน้ำเส้นมันเหนียวนุ่มมาก
อืม
แต่เขาบอกให้กินที่นี่นะ
อ๋อไป
ห้ามเอากลับบ้านพี่เกียร์บอกมาลองดูว่าจริงป่ะไป พอเราชอบกระเฉดเฮียบอกว่ากะหล่ำเฮียก็ไม่ธรรมดา ลองดูครับเฮ้ยดูดินี่เขาใช้วิธีของผมนะ เอาไปเหยาก่อนใช่ไหมดูดิใสมาเลยนะ
ไปดูดีมา
แล้วก็โรยกุ้งแห้งเหมือนผมเป๊ะดูดิ ผัดมาไม่มีน้ำเลยนะแสดงว่าเคลือบดีนะลองดูดิเป็นไงโอ้โหแต่ว่าผัดมาสวยนะเขาเรียกอะสวยอะ
อืม ดูยังไม่ยมเลยอ่ะ
หอยคำ เหมือนลงเบียร์มากแต่หวานน้อยกว่า
เค็มไหมเค็มปลายไหม
เค็มอย่างเดียว ไม่หวาน
อืม
กินเพลิน ถ้าอย่างนี้นะขี้เมากินตายเลยเดี๋ยวนี้กะหล่ำ ไม่ว่าจะเป็นร้านใครก็ทำติดหวานนิดนึงร้านผมก็ทำติดหวานนะเขาอยากให้กินง่ายไงแต่ที่นี่เขาเป็นแบบเหมือนโอจีอ่ะเขาทำแบบกินน้ำปลาอย่างเดียวเลยคุณลองกินดิ
อืม อ่า
ผมว่าคุณชอบอ่ะกินกับเหล้าอ่ะอร่อย
กู ตายเลยอย่างเงี้ย
ที่สำคัญคืออะไรวะกุ้งแห้งอร่อยมาก
อืม
เฮ้ยอร่อยว่ะ
แล้วราคาดีทุกจานนะไม่ได้แพงเลยนะ
ไม่แพงแล้วกูไม่คนแบบไม่ชอบกินกะหล่ำหวานอันนี้ชอบเลย
เออ
ขนาดที่ร้านกูยังหวานเลยอร่อยว่ะชอบว่ะ ที่เด็ดมาแล้วครับ ไฮไลท์มาแล้วครับผม กุ้งอบวุ้นเส้นแต่เป็นกุ้งลายเสือตัวเท่านี้นะคุณไอ้เหี้ยตัวแบบตัวเบ้งอ่ะเขาเรียกตัวเบ้งอ่ะ
กี่บาทจานนี้รู้ป่ะ
ไม่รู้จานนี้เท่าไหร่นะ320ถ้า320ถูกนะ
กุ้งสองตัวตัวใหญ่นะ
กุ้ง3ตัว
อุ้ยกุ้งสามตัวเลยเหรอ
โอ้โหกุ้งเท่านี้ตัวละ100โอเคนะอบวุ้นเส้นนะ
310 บาท
แล้วผมเป็นคนเวลากินวุ้นเส้นต้องกินอย่างนี้นะ ต้นหอม
เออใช่
วุ้นเส้นเขาเนี่ยนะต้องสั่งทำพิเศษโรงงานทำพิเศษเพื่อร้านนี้เลยทำทีละ60,000ก้อนถึงจะคือเขาใส่ใจมากผมบอกให้อ่ะลองเลยนะ ขอกินวุ้นเส้นแบบเต็มๆเลยนะ ขอต้นหอมหน่อยอยากกินเดี๋ยวเอาแบบวุ้นเส้นล้วนๆก่อนนะสีสันนี่เหมือนพี่แดนนี่บอกเลยนะ ดูเหมือนจะไม่เข้มข้นนะ เพราะสีมันไม่ขึ้นนะ
ยัง
แต่ว่า
ดูใสอยู่เลย
ไม่แน่เพราะเราก็ดูมาหลายช่องนะเขาบอกว่าเมนูนี้เด็ดจริง ไปครับ เค็มหวานมาพร้อมกันเลยนัว วุ้นเส้นเนี่ยเหนียวหนึบแต่ไม่ได้แบบ ไม่ได้หนึบจนเละไม่ได้หนึบจนเคี้ยวยากอ่ะเฮ้ยทุกอย่างมันค่อนข้างพอดีนะเฮ้ยอร่อยว่ะ ขอลองจิ้มได้ไหม
ปกติเขาจิ้มอะไรซีฟู้ดเหรอ
นิดนึงเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่อะนิดนึงนิดนึง เพิ่มรสเข้าไป เฮ้ยแต่ที่นี่ไม่ธรรมดาหลายเมนูนะ เป็นแบบว่าจอมยุทธที่แบบแอบซ่อนอยู่ ยิ่งชัดเข้าไปอีก โอ้โหแล้วราคานะพื้นที่นะให้ผมทายนะคือเขาเปิดมาปีกว่าแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆแต่ผมมั่นใจว่าอนาคตนะ
ดังอ่ะ
ไม่มีที่นั่ง
อืม
ยกเว้นเขาขยายอย่างเดียวคุณต้องรีบมากินอ่ะ
สมชื่อเขาไหมที่สุดของอบวุ้นเส้น
สมชื่อไหมสมชื่อ แต่ผมชอบ
ผักมากกว่า
กระเฉด
กระหล่ำก็เมื่อกี้ก็อร่อยว่ะ
อร่อยอร่อย
ต้องซ้ำอีกทีอ่ะ
แต่วุ้นเส้นก็อร่อยมากแล้วดูดิตัวเท่านี้
โอ้โห
ผมแกะให้ดูแล้วกันนะ
โหไม่แพงนะ
3 ตัว ใช่ไหม
สามตัว 300
3 ตัว310 บาทโอ้โหแล้วดูนะคุณต้องดูว่า perfect cook หรือเปล่าไงเดี๋ยวดูว่า perfect cook ว่ะผมหั่นให้ดูตรงกลาง
ไหนนะโชว์เลยอ่ะ
กุ้งลายเสือเนี่ยมันสุกไม่ได้นะมันต้องประมาณสัก 80% หรือประมาณ 70% นะไม่งั้นเหนียวนี่ตรงกลางต้องยังเป็นวุ้นอยู่ เป๊ะ คุณดู ไม่ธรรมดาบอกเลยแต่ผมบอกตั้งแต่เมื่อกี้แล้วร้านนี้จริงๆนะตั้งแต่กระเฉดและกระหล่ำคุณก็มาได้แล้วส่วนอันนี้ก็คือไม่ธรรมดาอีกขอบคุณพี่เกียร์แซบนะครับผมกับพี่แดนนี่นะครับที่แนะนำร้านอร่อยๆมาให้เรานะผมว่าถูกจริตเพื่อนๆแน่ๆเพื่อนๆที่จะตามมากินนะคำนี้ต้องมี50 บาทนะ
อืม
<laughs> แต่แพงไหม ผมว่าไม่แพงอ่ะ
โอ้โห ครบครบเลยว่ะคำนี้
ครบเลยนะ <laughs> ไปครับ เข้าใจแล้วว่า300ซื้อความสุขได้
คีบเลยได้ไหม
เอาดิลองกินวุ้นเส้นดิ เฮียมีพ็อปอีกอันหนึ่งนะที่เป็นแบบอีกอันหนึ่งก็คือให้เพื่อนๆเราที่มานะทีมงานดูดิ
อืม อย่าเฮคุยเองเลยนะ
ทุกเองเลยเฮียมาเองเลยอร่อยปะ
อร่อย
รสชาติแบบนวลๆไม่ได้เข้มไปไม่ได้อ่อนไปอยู่ตรงกลางพอดี
กำลังดีใช่ อร่อยมาก
ไม่พอนะมีกุ้งลายเสือเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเฮียบอกว่ามีปูมันเส้นด้วยปูเนื้อปูไข่แต่ว่าจริงๆอ่ะเรารู้แล้วไงวุ้นเส้นอร่อยเนี่ยกินอะไรก็อร่อยละ
อืม ใช่
แต่เฮียบอกว่าน้ำของตัวเนื้อสัตว์เนี่ย พอมันเปลี่ยนไปเนี่ยรสชาติก็จะเปลี่ยนไปด้วย มาดูกัน
อืม
คุณปูไข่3 ตัวโลคุณว่าเท่าไหร่
2,000แล้วจานนี้
690
หืม
690นะคุณดู3 ตัวโลนี่คือกระดองเท่านี้นะ
อืม
อันนี้1,000 เดียว ปูครึ่งโลปูเนื้อเขาเรียกปูทะเล โอ้โหผมขออนุญาตนะเขาบอกว่าเฮียบอกว่ารสชาติเนี่ย ของปูอ่ะเขาเรียกน้ำปูที่ลงไปบนเส้นเนี่ยนะ มันจะเข้มข้นกว่าผมอยากรู้มากว่าจะเข้มกว่าแค่ไหนแต่เวลากินพวกนี้นะ คุณสังเกตไหมเวลาไปกับเพื่อนไปอะไรแย่งกินวุ้นเส้นนะ ไม่ค่อยได้แย่งกินปูหรอก
ขี้เกียจแกะว่ะ
ส่วนใหญ่อ่ะผมเอาครึ่งของครึ่งกระดองนะ เหลือไว้แต่กล้องครึ่งกระดองนะ
โอ้ฟินฟินเลยนะ
หือดูดิ
โดนเส้นโดนอะไร
ไม่ใช่ไข่เป็ดนะครับอันนี้ไข่ปูนะครับ นี่ หมับเขาให้
ตายคำนี้ถึงจะตาย
คุณเอ้ยเนื้อไม่เอาเลยนะเนื้อปูไม่จำเป็นนะ แต่เดี๋ยวขโมยต้นหอมหน่อยแต่เท่านี้ก่อนซีฟู้ดไล่เข้าไป 690คือถือมา1,000นะ ซื้อความสุขได้เลยนะ สั่งปูสั่งกุ้งก็ได้แล้วแต่คุณแล้วก็สั่งกระเฉด1กะหล่ำ1หอยจ้อ1พอเลยเขาสวยเขาผัดแล้วแต่คุณ ตายเลยว่ะโป้ง
เคลือบเส้นแล้ว
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ววะเนื้อปูไม่ต้องกินก็ได้พูดตรง ดูดิ
อืม
ถ้าจะอ้วนนะ ต้องอ้วนอย่างนี้ เข้าใจไหม
อ้วนให้คุ้มเหรอ
ไม่ให้คุ้มอ่ะลองดูเนื้อเขาหน่อยนะเนื้อปู ดูดิ
การมาเริ่มเลยนะ
คุณดูกล้ามดิ เนี่ยปูครึ่งโลนะวุ้นเส้นเนี่ย1,000โอ้โห
ร่อนร่อน
ไอสัตว์ปูยังไม่ตาย เอาไม่ใช่ตายแล้ว โอ้แล้วปูสดดูดิเดี๋ยวแกะก่อนนะร้อนหมดนะคุณดูนะร้อนหมดนะ ร้อนหมดนะ กินซีฟู้ดมือเลอะไม่เป็นไรนะครับมี1,000คุณกินนะคุณดูดิ ใจพูดอะไรกูเป็น
อืม
ไม่ต้องพูดอะไรได้โดยรวมนะตากล้องกินแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
อร่อยดีมากๆวุ้นเส้นเหรอ
คุณว่าเป็นไง ผมว่าต้นๆเหมือนกันนะเท่าที่ผมเคยกินมานะถูกป่ะ
จริงอร่อย อืม
ผมกล้าพูดเลยผมไม่เคยกินร้านดังที่ดังๆมากๆอะในประเทศเนี้ยแต่ผมชอบของอบอร่อยผมชอบ
ยังไม่เคยลอง อืม
ที่นี่ผมว่าแบบ ไม่อยากพูดว่าใครเหนือกว่าใครนะ
คนละ feel อันนี้มันจะกลมๆกว่า
คนละ feel แต่ผมชอบที่นี่นะ ฟินปะ
ราคาดีด้วยทั้งทุกอย่าง
นี่ของเด็ดอยู่นี่ กูสอยหมดอะไอ้เหี้ยต้นหอมอะ
หอม
คุณเอาไปคลุกในกระดองเลยคุณเอากระดองไปคลุกเลย
นี่
เอากระดองไปคลุกเลยเชื่อผม
นี่นี่นี่
เอาซีฟู้ดใส่ เอาอีกเอาไข่หมูอีก
ซีฟู้ดราด โคตรมันอ่ะ
ถึงตาย สุดปะ ไม่ต้องพูดเลยนะ
สุดจริง โคตรเข้า
ไม่รู้จะพูดยังไง
ไม่คืออร่อยอยู่แล้วอะแล้วเจอปูเข้าไปอีก
ผม ถ้าผมมีตังค์ผมเลือกอันนี้
ไข่ว่ะ
690ผัดผัก2จานหอยจ้อจานหนึ่ง
อืม อืม
ข้าวผัดข้าวสวยมา2คนอยู่เลยนะ
จริง
ไอ้เฮียแม่งประหยัดอร่อยด้วยเห็นเขาบอกไม่พออีกเฮียขัดเฮียขัดไม่หยุดแล้วว่ะบอกให้เฮียหยุดเลย
ไหนๆไปเราชิมหน่อย
มาแล้วโอเคโอเคไปครับเฮียไม่หยุดเลย กลัวตัวกูจะแตกแล้วเนี่ย อ่ะมาเฮียบอกว่าต้มยำปลากระพงน้ำใสเฮียเนี่ยน้ำซุปไก่เนี่ยเคี่ยวเป็นวันนะ แล้วปลากระพงนี่นะไม่มีกลิ่นคาวครับว่าลองดู แต่ผมชอบกินน้ำใสมากเลยนะมันแซ่บกว่านะถ้ากินน้ำข้นมันจะเป็นแบบเหมือนหวานๆหน่อยวะ
มันสดชื่นอ่ะ อันนี้มันล้างคอไง
นี่ล้างคอ
อันนั้นมันเคลือบคอถ้าเกิดน้ำข้น
โอ้แล้วเห็ดฟางเบ้งๆนะแล้วเขาบอกอะไรนะ โครงไก่ ต้มโครงไก่10ตัวอะไรไม่รู้เก๋าแดกอีกกู พอดีเป๊ะ คือผมรู้เลยว่าเฮียเป็นคนแบบตะเวนกินมาก่อน เพราะร้านอาหารเขาแต่ละอันนะถูกปากผมมากเลยเหมือนร้านดังๆแบบเข้าใจมาทั้งประเทศเนี้ย
อืม
ดูว่าปลาเป็นไงนะเขาบอกว่าการันตีไม่มีคาว ร้อน
<laughs>
<laughs> ผมว่าจริงๆไม่ต้องรีวิวต่อก็ได้นะ คือมันเพียงพอนะ สำหรับที่เพื่อนๆน่ะ สตาร์ทรถนะสตาร์ทรถ
ควรมาจริง
search เลยนะพอจุด พอสำเภาจุด Kitchen แล้วคุณมาสั่งตามผมนะถ้าคุณฟังผมคุณไม่ผิดหวัง
เฮียบอกโหดมากนะจานเนี้ยคุณยังไม่ชิมนะ
ว้าย
สักคำหนึ่งก่อนดีกว่า
คำหนึ่ง
เดี๋ยวมันเย็นไง
ได้แต่ดูเนื้อปูนะ เนื้อปูแบบเขาเรียกว่าใสๆก้อนใหญ่
คล้ายๆที่ร้านเหมือนกันนะ
ๆคล้ายๆแต่ว่าของเขาไม่ใส่พริกหยวก
อืม
ของเขานี่ปูกับไข่เลยแล้วต้นหอม นวลนวลนัวเนื้อปูสดมาก ที่นี่อาหารไม่หวาน คุณสบายใจได้เข้าใจผมใช่ไหม
อืม
ของผมที่ร้านยังหวานกว่านี้นิดนึง นัวครบรส ลองกินดิแต่ว่ามันชอบนะ เพราะมันแบบมันหวานไข่อ่ะ มันไม่ได้หวานตัวของน้ำตาลเข้าใจฮะ
อืม เอออร่อยรสไม่จัด
เฮียบอกอย่าเพิ่งกลับข้าวผัดจานใหญ่อีกจาน
ไปปิดท้ายข้าวผัด
ไอ้เฮียกูไม่ใช่เฮียยงแล้วเนี่ย โอเคเราข้าวผัดหน่อย รู้แล้วทำไมเฮียให้รอโอ้โหดูดิข้าวผัดปูกุ้งก็คือเนื้อปูเน้นๆแล้วก็กุ้งลายเสือนะนี่เท่าไหร่รู้ไหม700
เออกุ้งเยอะขนาดนี้กี่ตัวเนี่ย
สุดๆนะคือเน้นๆน่ะไม่เห็นข้าวอ่ะลองดูโอ้โหดูดิตักเข้าไปหนึ่งคำเจอกุ้งไป3นะ
อันนี้มีปูด้วยนี่
ปูอีกหนึ่ง ดูดิแล้วดูข้าวนะข้าวล้วนนะ แต่ฝีมือของเชฟที่นี่นะ ถ้าผัดผักขนาดนั้นน่ะกูไม่ห่วงข้าวผัดเลยขอชิมเนื้อข้าวผัดก่อนนะ ดูควันดิ ข้าวล้วนหอมไข่หอมกระทะ รสชาติกำลังดี ดูน้ำจิ้มดูพริกน้ำปลาเขาที่ดูสวนนะครับ เขาเรียกว่าแบบ บีบมะนาวนิดนึง จบชัวร์มื้อนี้ ไม่ต้องลุ้น คุณมากินเนี่ยดูดิหนึ่งคำเนี่ยคุณเจอไปเนี่ยกุ้งปู
ครบหมด
จบไหม เป็นคุณมาไหมโป้ง
มาซ้ำแน่นอน
ผมก็มา คือไม่ต้องลุ้นเลยนะกินมาเนี่ยของเฮีย10 กว่าเมนูนะโอเคหมด
หมดเลยป่ะชนหน่อย ของดี ลองขอสูตรเฮียไหมเฮียจะให้ป่าวะ
โทรมาขอแล้วบอกเฮียขออบวุ้นเส้นได้ป่ะเฮียไม่เหลืออะไรเลยนะเป้ถ้าให้ไปเนี่ยสูตรเด็ดเกิน
อ๋อเหรอ
เราก็ตัดใจแล้วเออไม่เป็นไรไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเขามารีวิวก็โอเคแล้วถือว่าอร่อยแล้วไง
อืม อืม
เขาตามเขามากินโอเคแล้วพอใจไปสะดุดกระหล่ำอร่อยมากก็เลยขอเฮียงั้นผมไม่ได้ขอกระหล่ำแล้วกัน
เป็นไง
เฮียบอกโอเค
อ่า
ติดตามได้ที่ TikTok กับ Facebook นะ
เป็นรีมใช่ไหมเป็นสั้นเนาะ
เป็นรีวใช่ โอเค ผมสรุปไปจบแล้วนะเมื่อกี้นะว่าจริงๆเนี่ยที่เนี่ยผมว่า per head นะ500อยู่
อยู่
400บางทีก็อาจจะจางๆไม่ได้ถ้าไม่สั่งอะไรเยอะถ้า1,000นี่คือคุณกินตายเลย
พรีเมียมสุด
ผมการันตีให้เลย3เมนูที่ผมพูดไปแล้วนะ กระเฉดกะหล่ำอบวุ้นเส้นนะ
ๆอืม
3เมนูนี้คือที่สุดนะอย่างอื่นก็คือโอเค เฮียครับขออนุญาตฝากร้านหน่อยครับเฮียแต่จริงๆดูเฮียดูจากเฮียแล้วเฮียน่าจะแบบทำเล่นๆนะผมบอกให้นะ เฮียก็ทำเล่นๆใช่ไหมเฮีย ดูร่ำรวยอยู่แล้วนะเฮียนะขออนุญาตครับเฮียถือได้ครับถือเป็นไม้ได้เลยครับเฮียวินัยใช่ไหมครับเฮียวินัยสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อร่อยมากเฮียทุกอย่างคือแบบ
จริงนะ อร่อยจริงนะไม่ได้อวยผมนะครับ
รู้เลยว่าเฮียเป็นคนแบบตะเวนกินมาก่อนรสชาติแต่ละอันนี่คือมันเป๊ะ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 ไปหมดอ่ะ
ใช่ใช่ ผมว่าการทำร้านอาหารน่ะถ้าจะทำได้มันต้องกินเป็น
ใช่
อันดับหนึ่งเลยที่เหลือคือมันอยู่ที่ความใส่ใจ
ใช่
แล้วจริงๆคือของผมเนี่ยคือก่อนที่จะมาทำเป็นอาหารเนี่ยจริงๆเวลาวัตถุดิบมาเนี่ยผมจะมีการคัดวัตถุดิบก่อนนะครับมันจะต้องมีสูญเสีย
ครับ สำคัญเลยเพราะว่าของทะเลเนี่ย
ใช่
ไม่งั้นมันไม่ได้เด้งไม่ได้สดอะไรขนาดนี้นะ
ใช่
สุดจริงเฮียอ่ะเฮียฝากร้านหน่อยว่า อยู่ตรงไหนเปิดปิดวันไหนจองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ร้านพอคิทเช่นนะครับที่สุดของอบวุ้นเส้นนะครับอยู่ตรงข้ามพาราไดซ์พาร์คนะครับ วันธรรมดาเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ 11 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองทานอบวุ้นเส้นของอร่อยเชิญนะครับมาลองดู
มีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีวันหยุดครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับ
โอ้โหสุดยอดของแท้จริงนะผมการันตีให้เลยนะที่ผมพูดไปนะขอบคุณพี่เกี้ยแซบด้วยนะครับแล้วก็พี่แดนนี่นะที่แนะนำของอร่อยมาให้ผมกินนะผมก็เลยแนะนำเพื่อนๆต่อนะครับผมมาเลยไม่ต้องกลัวเสียไม่ต้องกลัวเสียเวลาหรือเสียใจใช่ไหมเฮีย
ครับ
แล้วมาเจอเฮียไหม
รับรองไม่ผิดหวังครับปกติผมจะเข้าตอนคืนมาทำสต็อกแล้วก็สั่งวัตถุดิบครับ
เฮียคุยเก่งนะมาคุยกับเฮียได้เพราะว่าเฮียเขาชอบแบบเล่าเรื่องวัตถุดิบที่เขาเอามานะใช่ไหมเฮีย
ครับ
ได้ครับเฮียมาแต่เฮียวันนี้ไม่ดื่มใช่ไหม
เดี๋ยวดื่มกับทางคุณแก้วก็ได้ครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรเฮียทานยาอยู่ปกติผมจะมอมเจ้าของร้านทุกร้านนะแต่ว่าวันนี้เฮียเขาพอดีทานยาเวทหนักใช่ไหมเฮีย โอเคครับเฮียขอบคุณมากครับเฮีย
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอย่าแผ่วอย่าแผ่วนะครับผม ชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์เยอะนะครับตามมากินด้วยแล้วก็อย่าลืมตามไปดูคลิปกะหล่ำน้ำปลาสูตรเด็ดของพอคิทเช่นด้วยนะครับ ที่ TikTok แล้วก็ Reel Facebook ก็แหละCOOKKIMAO ครับเจอคลิปหน้าครับ